สวัสดียามเช้าๆนะครับ วันนี้พบกัน แดดกำลังเริ่มออกหลังจากที่ว่า ฝนเมื่อวานก็ทำท่าตกนะครับ อันนี้จะเข้าสู่ช่วง ปลายฝนแล้วนะครับ เริ่มจะเข้าสู่ฤดูหนาวกัน พาเข้าชมสวนผักยามเช้าๆนะครับ วันนี้มีแต่ผักเล็กๆกัน กำลังจะโต ครับ ที่สวนตัวนี้ผัก กำลังจะโต ก็จะขาดช่วงไปสักนิด เพราะว่า ปัญหาเรื่องฝนนะครับ หน้าหนาวเอ้ยหน้าฝนนะครับ ผักก็จะมีอาการ เป็นโรคใบจุดบ้างนะครับ ความชื้นนะครับ ความชื้นในระบบ ในโรงเรือน นี้เพิ่งเอาลงนะครับ ลงได้สัก ประมาณ สี่ห้า วัน ก็ประมาณดูน้ำนะครับ เปิดกล่องดูน้ำ น้ำปุ๋ยก็จะมี แซมอยู่นะครับ ผักที่รุ่นกำลังจะโต ก็จะมีตรงนู้นอีก ครับ ยามเช้าๆก่อนออกไปทำงานกันนะครับ พาเข้าชมสวนผักตรงนี้เป็นเรดโอ๊กนะครับ เรดโอ๊ก สวยๆกันเลย พาดู น้ำเขาก็จะแห้ง ไปตามโดยอัตโนมัตินะครับ ต้องดูบ้างนะครับ เขาผักเขากินน้ำนะครับ ผักเริ่มโตก็น้ำก็จะเริ่มแห้ง ก็ต้องคอยดู ตรงนี้จะเป็นกรีนโอ๊กนะครับ กรีนโอ๊กก็เริ่มแตกกอ แตกพุ่ม เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฟินเล่นะครับ ฟินเล่ ยังไม่ถึงอายุเก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้เขาจะโตช้ากว่าเพื่อนเลย ถ้าเพื่อนเขาเก็บที่ สี่สิบ วัน ไอ้ตัวนี้จะไป สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เลยนะครับ วิธีเขาจะโตช้าหรือโตเร็ว แต่จะช้ากว่าเพื่อนแน่นอน ก็จะมีเรดโอ๊กก็จะช้าเหมือนกัน ค่อนข้างจะช้า เหลื่อมลดเหลื่อมล้ำกันไปนิดหน่อยประมาณสิบสัปดาห์นึงนะครับ อร่อยทุกทุกชนิดนะครับ ผักสลัด แช่ตู้เย็นไว้กรอบๆแล้วก็ กินกับน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลากระป๋องอย่างนี้ มันไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องแบบว่าทำสลัดน้ำสลัดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้กิน แบบนี้เลยนะครับ ผมถนัดแบบนี้เลย อร่อย รสชาติก็อร่อยนะครับ ผักสดๆเลย กินสดๆเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยลองนะครับ เปิดใจลองกินดู หาซื้อมา หรือใครอยากปลูกเองนะครับ ผมก็ทำคลิปไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ คลิปการปลูกสำหรับคนที่มีเวลาว่าง หลังจากเลิกงาน เล็กๆน้อยๆนะครับ ปลูกไว้กินเองก็ได้นะ ห้ากล่องสิบกล่อง แจกพี่แจกน้องบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างนี้ก็ได้ หรือใครจะทำเป็นเหลือจากกินก็เป็นอาชีพเสริมได้นะครับ สร้างรายได้เสริมให้ครอบครัว ตัวนี้ Red Oak ครับ Red Oak ผมได้ทำคลิปไว้นะครับ ก่อนหน้านี้เป็นวิธีการปลูก ลองไปเลื่อนดูกันได้นะครับ บรรยากาศก่อนเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ก่อนพี่ๆทุกคนก่อนออกไปทำงานนะครับ ให้ดูบรรยากาศในสวน ยามเช้าๆกัน สดชื่นนะครับ คนชอบกินผัก คนปลูกผักก็ได้กินผักนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาปลูกก็ตามตลาดนะครับ มี ขายมี จำหน่ายกันนะครับ ลองมันจะ รู้สึกว่ามันจะสดดีนะครับ มันสดนะครับ ผักตัวนี้ ไม่สำหรับคนแก่ก็กินได้นะครับ แบบ ไม่มีฟันอย่างเงี้ยเคี้ยวไม่ได้อย่างตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ ลองไป หามาให้คนแก่ลองดูนะครับ คนไหนไม่เคยเปิดใจดูครับ เอายังไงนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำคลิปมาลงให้ดูกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ ความสวยงามในสวนความสดชื่น ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ